สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์วันนี้เรามานำเสนอ บี สี่สิบ ครับผม บี สี่สิบ คูโบต้าครับผมตัวนี้เครื่องยนต์สามสูบขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม ยางหน้าใหม่ครับยางหลังมีแตกลายงาครับผมเครื่องยนต์สามสูบนะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีข้อเสียหรือข้อดีอะไรมั่งครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้ผมมาทำรีวิวกับลูกชายครับผมอ่าโอเคครับ อ่า เฮ้ยบังกล้อง อ่าเดี๋ยวเรามาดูการสตาร์ทครับผม เอาสตาร์ทเครื่อง ติดง่ายครับนิ่มๆครับผม อ่า ดูไอกัน ดึงตัวนี้ ตัวนี้เบาะขาดครับ มาดูไอกันครับผม ไม่เปิดไม่เกียร์ งานงอก ไม่ไอนะครับ รถยังบ่ได้ล่างครับ ยังแห้งโคตรแห้งเลยครับ อ่า สวยครับ เดิมจากญี่ปุ่นครับผม อ่า น้ำไม่ดันนะครับผม อ่า เอาดึงให้ล็อกดึงล็อก ไว้ อืม ตัวนี้ยางหน้าใหม่ครับ ครับผมอ๋อใหม่เส้นข้างเดียวครับผม ก็นี้มีแตกลายงาครับผมเล็กน้อย ใช้งานได้อยู่ครับผมธรรมดารถจอดนานที่ญี่ปุ่นครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูชั่วโมงทำงานครับ หกร้อยแปดสิบสี่ชั่วโมงชั่วโมงจริงครับอ่าเร่งพันรอบ อ่าโอเคครับ มีความร้อนใช้ได้ เดี๋ยวน้ำมันใช้ได้ครับผมแต่ว่าน้ำมันไม่เยอะเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยว ฟันโรตารี่ใหม่ครับผม ไม่มีสึกไม่มีหรอโรตารี่เมตรยี่สิบครับ ความกว้างของล้ออยู่ที่เก้าสิบแปดเซนติเมตรครับผมหน้าหลังตัวนี้สิบสี่แรงม้าครับผม บี สี่สิบ ครับผมเป็นรุ่นใหม่หน่อยครับผม สีสวยครับเดิมๆเลยครับผม เอาไอ้ละวางหาง ยก วาง ยกอ่าปั่นพีดีโอ เริ่มจากหนึ่งสองสามไปเลย เกียร์หนึ่งครับเงียบๆนิ่มๆเกียร์สองเด้อนิ่มๆอ่าเกียร์สาม นิ่มๆอ่าครับผมตัวนี้มีล้อประกอบให้ด้วยครับ ครับผม อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เปิดไฟตาดิ ฮะ หมดทิศ อ๋อสงสัยรอดขาดครับ เอาไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว เอาเลี้ยวซ้ายจีดเลี้ยวขวาจีดอ่าหลอดขาดครับเดี๋ยวเปลี่ยนหลอดให้อ่าแต่ดังครับผม เอาเลยถอยยาวๆไปเลย ลองซิ่งดู มาเลยมาเลย เกียร์ไหนนะ เกียร์สามแล้วเนี่ย นิ่มๆสวยๆครับผม สอง สามเกียร์เข้าง่ายครับวนเลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกล้อยกล้อ เอาแรงไม่แรงจะดูของเขาครับยกเครื่องเนี้ย เอาขึ้นเนินนี่เนี่ย ไอ้ <laughs> ของเขาแรงจริงๆครับผมอาดันดูโฟเลย และ มาดันดูโฟวิว มาแล้ว <laughs> พอพอพอโฟใช้งานได้ปกติครับผมมันจะกระโดดขึ้นต้นไม้ครับ ครับผม ตัวนี้ บี สี่สิบครับผมสิบสี่แรงม้า สเปครถเล็กสเปคเข้าสวนเข้าร่องอ้อยครับผมราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันบาทครับผมตัวนี้ครับผมเครื่องยนต์สามสูบกับเครื่องสี่ล้อครับผม อ่าสำหรับคลิป คูโบต้า บี สี่สิบ สิบสี่แรงม้ากับเครื่องสี่ล้อ ครับผมอ่าพิกัดร้านจังหวัดนครราชสีมาอำเภอสีคิ้วบ้านวังดงน้อยตำบลกิษณานะครับผมเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ครับผมสวัสดีครับ